นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะพามาดูไอเข้ ตัวใหญ่มากเลย เนี่ย เดี๋ยวเราจะข้ามไปทางนู้นนะครับ เนี่ย มีไอเข้อยู่ ไอ้นู้นก็มี เดี๋ยวเราจะเดินไปตรงนี้นะครับ เดี๋ยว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  ตายตาย โอเคนะครับก็กล่าวสวัสดีทุกคนนะครับ พี่ๆทุกคนนะอยู่มาอยู่กับซ่องตะวันMASA Chanel นะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะเดี๋ยวจะมาถ่ายรีวิวจระเข้ให้ดูนะครับผม นี่ก็เป็นจระเข้ที่เราเลี้ยงไว้นะครับผม เนี่ย ก็คือโอ้ตัวใหญ่มากนะครับ ถ้าผมกระโดดลงไป แบบนี้ครับ มันก็จะโดดกัดขานะครับผม แบบนี้มันยื้อถึงนะ นี่ก็ ตัวใหญ่ไหมครับ ใช้ใหญ่มากเลย เดี๋ยวจะซูมให้ดู นี่นะ นี่นะครับผม ตัวใหญ่มากนะครับ ไปดูหน้ามันใกล้ๆนะครับผม กลัวมือถือตก โอ้ เดี๋ยวเราจะเดินอ้อมนะครับผม ไม่กล้าเดินไปตรงนี้ กลัวนะครับ เดินอ้อมไปตรงนี้ นี่นะครับ ก็เป็นทางเดิน นี่นะครับ ก็จะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับผม โอ้ นี่นะครับผม ก็ให้อาหารทุกวันนะครับผม อยู่กับมันทุกวัน น่าจะชินแล้วครับ กับ ตัวใหญ่มากนะครับ เดี๋ยวมันน่าจะมาให้ดูตอนนี้ให้อาหารนะครับผม ตอนนี้ให้อาหารนี่ก็คือ อันนี้ก็น่าจะตัวใหญ่ๆก็จะเป็นตัวเมียนะครับ อันนี้ก็ใหญ่นะครับผม เนี่ยทุกคนดู ดูหน้ามันนะ ดูหน้ามัน นี่ ตีนเหยียบแน่นะ พี่เลนนะครับผม ตัวใหญ่นะครับผม นี่ฮะ จะเป็นบ่อ บ่อจระเข้ทั้งนั้นเลยนะฮะ ที่เราเลี้ยงให้อาหารกันทุกวัน เดี๋ยวขอข้ามแป๊บ ไอ้นี่มันจะกัดไหมวะ อย่าเข้ามานะ อย่าเข้ามานะไปกันนะครับทุกคน นี่นะ วันว่างๆนะครับบ้าบ้าบอๆ อันนี้ก็จะเป็น ไซส์มันจะเป็นไซส์กลางนะฮะ นี่นะตัวนี้จะเป็นไซส์กลาง ไม่ใหญ่เล็กๆนะครับ แต่ก็อันตรายเหมือนกันนะ อยากดูไหมครับเดี๋ยวผมจะลงมาให้ดู ดูไหม เอาปะ ไม่กล้ากลัวมันกัด ใหญ่นะฮะแล้วก็เยอะด้วย อันนี้ก็ จะถัดลงมาอีกนะครับมันจะเป็นรุ่นนะครับผม อันนี้ก็ไม่ใหญ่มากแต่ดุมากเลย อยากรู้ดุไม่ดุนะเดี๋ยวคอยดู อยากรู้ดุไหม ไม่กัด น่าจะอิ่มละ นี่ ดูหน้านี่ใกล้นะ ดูตามัน เยอะนะฮะก็เป็นรุ่นนะครับผม บรรยากาศดีนะครับวันนี้ก็เลยออกมาถ่ายคลิปนะ วันว่างๆนะฮะ กับการอยู่กับบ่อจระเข้ทั้งวันนะครับผม อยู่กันทุกวันยันสิ้นละ ทางเดินก็แค่เนี้ย ไปตรงนู้น อึ๊บ เออ ตัวเล็ก ผอมมากเลย บรรยากาศโคตรดีครับผมวันนี้ อันนี้ก็รอละ ถ้าพลาดก็คือไม่เหลือนะเนี่ยทางเดินโอ๊ย มาแล้วไอ้นี่มาแล้วเนี่ย ตัวนี้ก็จะเป็นไซส์ที่ ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงตัวนี้ ไซส์ที่ใหญ่ ไปก่อน เราจะพาไปดูนะ เยอะครับเยอะ อันนี้ก็จะเป็นไซส์กลาง ตัวนี้แต่ไม่กล้าไป ดูมันเยอะ เดี๋ยวจะพาไปดู ค้อนไปด้วยเผื่อ พลาดกระโดดลงไปนะเราจะได้ไปสู้กับมัน นะทุกคนดู เนี่ยทุกคนดู มาละมาเลย มามามา มา มามาไอเช่ เพื่อนรัก น่าจะอิ่มแล้ว ถ้าอิ่มมันก็แบบเนี้ยถ้าอิ่มมันก็จะไม่มาเยอะถ้าตอนนี้มันช่วง หน้าที่มันหิวหิวครับก็คือเยอะ คนดู ไอเช่ไอสัตว์ ต้ม <laughs> ถ้า พี่ พี่คิดดูดิถ้าคนมันตกลงไปพี่ จะเหลืออะไร วะ ไปไงวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกะกลับกัน